มาเป็นเด็กน้อยหนุ่มสาวแก่เฒ่าตายไป เป็นเด็กน้อยหนุ่มสาวแก่เฒ่าตายไปคือเก่า ผู้ตายอีหลีมีแต่พระอรหันต์จั่งสิตายอีหลี เป็นหมากไม้บ่มียางหล่นลงมาก็บ่เกิด มีแต่ผุแต่พังไป บ่ได้เกิดแล้วนะ จั่งว่าบางคนก็ย้าน โอ้ย ตายแล้วไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะ บ่มีดอก มีแต่พระอรหันต์ <laughs> นะ โลกนี่เขาเข้าใจผิดเด้ ผู้ใดเฮ็ดชั่วหลายๆ ว่ามึงตายแล้วบ่ได้ผุดได้เกิดว่าซั่น ความบ่ได้ผุดได้เกิด เพิ่นแม่นพระอรหันต์ เพิ่นแม่นคนดีจั่ง ดีที่สุดจั่งบ่ได้ผุดได้เกิด มันบักมันชั่วๆ นั่น มันสิได้เกิดอีก <laughs> อย่าสิว่าบ่ได้เกิดนะ มันสิตกนรกไปแล้วมันก็มาเกิดใหม่ ก็เกิดในนรกนั่นแหละ เกิดในนรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เกิดมาเป็นคนก็พิกลพิการ บ่ดีบ่งาม วิบากกรรมชั่ว นั่นเห็นภัยในวัฏสงสารนั่นเด้ ผู้ออกบวชจั่งว่า ภิกษุ แปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ที่เว้ามาทั้งหมดนี่ว่าพ่อใหญ่ทาสิออกบวชนั่นนี่แหละ ก็คือเห็นภัยในการเป็นคน เห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิด จั่งอยากออกบวช จั่งอยากจบภพจบชาติ จบการมาเกิดอีก แต่มันเลยบ่ออนซอนสมบัติในโลกนี้ จั่งว่า นี่อาจารย์ขอที่มาเฮ็ดวัดซื่อๆ ได้นี่ ก็เลยได้มูลมรดก แต่ว่าซั่นอาจารย์ก็บ่สนซ้ำทรัพย์สินมรดก ว่าที่ดินอีก 20 ไร่อยู่ทางพุ้นนะ ก็บ่ได้แบ่งกับเอื้อยซ้ำ ขอที่ 5 ไร่นี่ 6 ไร่เฮ็ดวัดซื่อๆ แต่ว่าที่ทั้งหมดทั้งนาทั้งสวนทั้งบ้านก็บ่ได้ไปเอานำ บ่เอา บ่ได้อยากได้ อยากได้มาเฮ็ดวัดซื่อๆ เลยขอส่วนนี้ ให้พ่อแม่ได้เฮ็ดบุญใหญ่นำ เอาที่เจ้าของเฮ็ดวัดนะ ก็เลยว่าอย่างน้อยๆ พาพ่อพาแม่เฮ็ดบุญใหญ่ ทานที่นะ ทานเงินทานทอง ทานหยังก็ทานมาหมดแล้วล่ะ แต่ว่าชาตินี้ ชาติหนึ่ง ลาวบ่พ้นทุกข์ก็ซ่าง แต่ว่าให้ลาวเฮ็ดบุญใหญ่ ทานที่เฮ็ดวัดนะ สมสูงสุดนะ คันขายก็ที่ละหลายแสน แถวนี้ก็ 150,000 นะ ไร่ละ 150,000 นะ แต่นี่เกือบ 6 ไร่ ให้ลาวทานให้ศาสนา ทานบ่พอบัดนี้ มาจังหันอีก มาสร้างวัดอีกนะ ลาวเฮ็ดวัดจนแล้ว ลาวกำลังได้เซามีแฮงปีนี้เด้อพ่อใหญ่พล <laughs> 3 ปีที่พาเฮ็ดวัดนะ ลาวบ่ได้เซามีแฮงจักเทื่อ ตื่นแต่เช้า ตั้งแต่ที่มันบ่ทันมีกุฏิ อาจารย์ไปนอนอยู่นำลาวเด้ นอนอยู่เฮือนอันอยู่นาหั่นติ นะ ตื่นเช้า ฉันเช้าแล้วก็ฉันข้าวอยู่บ้าน อยู่นาหั่นแหล้ว แม่ก็แต่งพาข้าวขึ้นให้ กินข้าวแล้ว ฉันข้าวแล้ว เพิ่นก็กินต่อ กินแล้วก็พากันออกมา ขี่รถอีแดงนี่ออกมา เห็นบ่ พ่อแม่กับอาจารย์เนี่ย เห็นบ่ พ่อกับลูก พ่อแม่กับลูก พากันมาสร้างวัด สองมือเจ้าของนี่เด้ <laughs> ขี่รถออกมาคู่มื้อเช้า มาเฮ็ด อาจารย์ก็มาปูกอู่นอนอยู่ในป่านั่นตั๊ว มันบ่ทันมีหม่องหลบ ก็มาเอิ้นเอาคนแถวท่งนี่ติมาเฮ็ดซอยนะ ใครอยู่ก็มีพี่น้องอยู่นี่ อาน้อยนะ ยายต้อยนะ แล้วก็เอิ้นเอาคนมาแหน่สองสามคนมาเฮ็ด เขาก็ไปหาเฮ็ดงานเขา ค่ำก็เมือ เช้าก็มา ค่ำก็เมืออยู่แนวนี้เด้ เทิงเสียค่าน้ำมัน เทิงหยัง มาอยู่จั่งซี้นะ จนสร้างกุฏิหลังแรกแล้ว ก็คือกุฏิที่อาจารย์นอนอยู่นี่แหละนะ ข้างใน ตอนนั้นก็บ่ได้ใหญ่ปานนี้เด้ ก็เฮ็ดพอได้นอน สร้างกุฏิแล้วอาจารย์จั่งอยู่ผู้เดียวบัดนี้ อาจารย์ก็นอนอยู่ผู้เดียว โยมพ่อก็กลับไปบ้านนะ ยามเช้าก็พากันมาใหม่นะ ก็ยายต้อยมาจังหันบัดนี้ <laughs> ยายต้อยมาจังหัน ได้กินข้าวนำลาวนะ